ในคลิปนี้ผมเอาโหลดประเภทขดลวดเหนี่ยวนำเป็นหม้อแปลงไฟฟ้ามาทดสอบให้ดูครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าแรงดันที่มันได้รับเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย กำลังไฟฟ้าของมันจะคงที่อย่างที่หลายคนเข้าใจหรือเปล่า ทางด้าน output ของหม้อแปลงไฟฟ้าผมต่อโหลดไว้ด้วยนะครับ ใช้ resistor เป็นโหลด ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์ กำลังไฟฟ้าของหม้อแปลงไฟฟ้าลูกนี้อยู่ที่ประมาณ เก้า วัตต์ เดี๋ยวผมจะปรับลดแรงดันลงนะครับ ดูที่กำลังไฟฟ้าของมันนะครับ ว่ามันจะคงที่อย่างที่หลายคนเข้าใจหรือเปล่า เห็นไหมครับว่ากำลังไฟฟ้าของมันลดลงเรื่อยๆ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด โวลต์ กำลังไฟฟ้าของมันอยู่แค่ สี่ วัตต์เอง เดี๋ยวผมปรับแรงดันขึ้นให้ดูอีกทีนะครับ พอปรับแรงดันขึ้น กำลังไฟฟ้าก็เริ่มเพิ่มขึ้น เห็นหรือยังครับว่ากำลังไฟฟ้าของมันไม่คงที่นะ หลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่า กำลังไฟฟ้าคงที่กันเยอะมาก คำว่ากำลังไฟฟ้าคงที่หมายความว่า กำลังไฟฟ้าที่เป็นสัดส่วนทางด้าน Input กับด้าน Output เนี่ย มันเท่ากัน ก็เลยเรียกว่ากำลังไฟฟ้าคงที่ เข้าใจหรือยังครับ แต่กำลังไฟฟ้าทางด้าน Input หรือกำลังไฟฟ้าของโหลดเนี่ย มันไม่คงที่อยู่แล้วครับ เพราะว่าแรงดันที่มันได้รับไม่คงที่ แล้วกำลังไฟฟ้าทางด้าน Input นี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราต้องจ่ายค่าไฟมากน้อยขนาดไหน เวลาพูดถึงเรื่องกำลังไฟฟ้าเนี่ยต้องแยกแยะให้ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นกำลังไฟฟ้าของโหลด หรือเป็นกำลังไฟฟ้าที่เป็นสัดส่วนระหว่าง Input กับ Output แล้วเวลาศึกษาเรื่องนี้ก็ต้องทำความเข้าใจให้กระจ่างด้วยนะครับ โดยเฉพาะคำว่ากำลังไฟฟ้าคงที่ เน้นย้ำนะครับว่าคำว่ากำลังไฟฟ้าคงที่หมายถึง กำลังไฟฟ้าที่เป็นสัดส่วนระหว่าง Input กับ Output มันเท่ากัน แต่ถ้าพูดถึงเฉพาะกำลังไฟฟ้าทางด้าน Input เนี่ยมันไม่คงที่อยู่แล้วครับ ถ้าแรงดันเปลี่ยนแปลงไป กำลังไฟฟ้าทางด้าน Input ก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย แต่ในขณะเดียวกันกำลังไฟฟ้าทางด้าน Output ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกำลังไฟฟ้าทางด้าน Input เขาถึงได้บอกว่ากำลังไฟฟ้าคงที่ แต่คำว่ากำลังไฟฟ้าคงที่นี้ไม่ได้หมายถึงกำลังไฟฟ้าของโหลด โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างไฟฟ้า